สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรศิลปวัตถุและหลักฐานทางวัฒนธรรมของแคว้นบาวาเรียที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรียนครมิวนิกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 27 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากนครฮัมบวร์กไปกรุงเบอร์ลิน เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี เวลา 16:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ดร.อุลริช ไฟทากและดร.แวนเนอร์ เฟนิกพระอาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทและมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิด ทอดพระเนตรโดยรอบทำเนียบเอกอัครราชทูตทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินเดิมเป็นที่ตั้งของสถานอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลิน ตัวอาคารเป็นตึก2ชั้นมีห้องใต้ดินด้านหลังเป็นที่หลบภัยสร้างขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 แต่หลังจากที่เยอรมนีประกาศรวมประเทศในปี 2533 และรวมเมืองหลวงกลับมาที่กรุงเบอร์ลินรัฐบาลไทยได้ย้ายสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบอนมายังกรุงเบอร์ลินและได้ซื้ออาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตแห่งใหม่ทำให้อาคารหลังนี้เปลี่ยนเป็นทำเนียบเอกอัครราชทูตจนถึงปัจจุบันบริเวณสวนมีต้นแอปเปิลพระราชทานที่โรงเรียนอนุบาลเฟลอเบลอัมฟิล์มปาร์คทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงเบอร์ลินเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2560 ด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิติพัฒน์ทองประเสริฐเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินตั้งพระกยาหารเย็นถวายเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2568 ทรงประกอบเมนูส้มตำพระราชทานแก่พระอาจารย์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต วันที่ 28 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมโรงแรมอัตลอน เคมเบนสกี้ แบร์ลิน พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินนครมิวนิก ระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2568 เวลา 9:20 น.เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานแบร์ลินบันเดินบวก เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซาเที่ยวบินที่ LH 1935 เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงเบอร์ลินไปนครมิวนิก เวลา 15:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรียนครมิวนิก ทอดพระเนตรการจัดแสดงศิลปะวัตถุและของมีค่ารวมถึงหลักฐานทางวัฒนธรรมพื้นบ้านและความเจริญของแคว้นบาวาเรียที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปี กษัตริย์มักซิมิเลียนที่2แห่งบาวาเรียทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นในปีค.ศ. 1855 ทรงบริจาคสิ่งของที่สะสมไว้ในพระราชวังเรสซิเดนต์ในนครมิวนิกและพระราชวังอื่นๆของราชวงศ์จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักชาติและร่องรอยของอดีต ปัจจุบันจัดแสดงศิลปะวัตถุยุโรปตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงต้นศตวรรษที่ 20 ครอบคลุมยุคกลางไปจนถึงยุคเรเนซองส์ บาโลก โลโคโค และอาร์ตนูโว มีผลงานศิลปะชิ้นเอกของยุโรปทั้งงานประติมากรรม ภาพวาด งานช่างทอง งานแกะสลักงาช้าง เครื่องลายคราม เครื่องแต่งกาย เฟอร์นิเจอร์ อาวุธ เครื่องดนตรี รวมทั้งสิ่งของที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตประจำวัน ทั้งนี้สิ่งของจัดแสดงส่วนใหญ่เป็นของสะสมของราชวงศ์วิทเทนสบัก สะท้อนความสัมพันธ์และการเกี่ยวดองกับราชวงศ์ต่างๆทั่วทั้งยุโรป นอกจากนี้ยังมีสิ่งของที่จะซื้อเพิ่มเติมและได้รับบริจาคตัวอย่างสิ่งของสำคัญที่จะแสดงได้แก่แบบจำลองผังเมืองนครมิวนิกสร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ.
1570 ตามพระดำริของดยุคแอลเบิร์ตแห่งบาวาเรีย เป็นผลงานศิลปะส่วนตัวใช้แนะนำแขกที่มาเยือนเรื่องย่านที่อยู่อาศัยเก่าแก่ เช่น มิวนิก อันเทอร์วาเรีย ชเตาบิง ลันส์ฮุต อิงโกชตัต และบวกเฮาเซน แสดงให้เห็นผังเมืองในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา และข้อมูลเชิงลึกเรื่องสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์และการวางผังเมือง ไม้แกะสลักรูปนักบุญและแท่นบูชาคัมภีร์ไบเบิล ตู้เก็บเหรียญสะสมทำจากงาช้าง และหินลาพีสลาซูลี ของกษัตริย์มาร์คซิมิเลียนที่ 1 แห่งบาวาเรีย เป็นผลงานศิลปะที่รังสรรค์จากงาช้างชิ้นสำคัญของยุโรปในยุคบาโรก ตกแต่งด้วยภาพนูนต่ำและภาพนูนสูง ละเอียดงดงาม ด้านหน้ามีสัญลักษณ์อุปมานิทัศน์เปรียบเทียบเรื่องสมัยโบราณกับเหรียญกษาปณ์บนยอดหลังคาตู้มีรูปปั้นจักรพรรดิบนหลังม้า ในฐานะผู้ชนะเหนือกษัตริย์ทั้ง 4 พระองค์ประดับอยู่ การผสมผสานระหว่างสีงาช้างและลาพีสลาซูลี สื่อถึงความหรูหรา และสีของตราแผ่นดินประจำราชวงศ์วิทเทนสบักคือสีขาวและสีฟ้า ตู้เก็บเหรียญนี้เป็นผลงานชิ้นเอก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหาชมได้ยาก งาช้างแกะสลักเป็นหนึ่งในของสะสมขนาดใหญ่และสวยงามมากที่สุดในโลก ของสะสมชุดนี้ประกอบด้วยผลงานตั้งแต่สมัยโบราณ ตอนปลายจนถึงศตวรรษที่ 20 มีภาพนูนต่ำและภาพนูนสูงแบบบาโรก โถและรูปสลักจากงาช้าง เป็นของสะสมราชวงศ์วิทเทนสบัก แสดงในนิทรรศการถาวรของพิพิธภัณฑ์ เป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดของพิพิธภัณฑ์ รูปแกะสลักจากงาช้างประกอบเครื่องไม้ ผลงานของศิลปินนายซีโมนโทรเกอร์ ในอดีตเครื่องกลึงงาช้างเป็นเครื่องมือล้ำค่า และเป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ก่อนยุคอุตสาหกรรม ชนชั้นสูงตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ใช้การกลึงงาช้างเป็นเครื่องแสดงฐานะทางสังคมและการศึกษาชั้นสูงของราชวงศ์ยุโรป พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรียไม่ได้เป็นเพียงที่จะแสดงโบราณวัตถุ แต่เป็นภาพสะท้อนตัวตนของคนในแคว้นบาวาเรีย ผ่านศิลปะวัตถุและวัฒนธรรมที่เก็บรักษาไว้ในแต่ละยุคสมัย สิ่งที่จะแสดงคือหลักฐานทางวัฒนธรรมที่สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ และการมีรากเหง้าทางวัฒนธรรม สภาพแวดล้อม ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์เฉพาะถิ่น มีส่วนหล่อหลอมให้เกิดรูปแบบศิลปะและค่านิยมเฉพาะของภูมิภาคศิลปวัตถุเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนเครื่องชี้วัดว่าใครคือชาวบาวาเรีย และเป็นเครื่องยืนยันตัวตนว่าภูมิภาคนี้มีประวัติศาสตร์มายาวนาน มีเอกลักษณ์เฉพาะ และมีรากฐานทางวัฒนธรรมที่มั่นคง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอภิสิทธิ์ศรีอนุรักษ์และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแวอัมรัมแวสาเมาะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงและซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลเกียร์เหตุเกิดบริเวณฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2568 และเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพระมหากรุณาที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองรายได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2568 โอกาสนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้จะเป็นวันครบรอบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน คุณวัชรินทร์เศรษฐกุดันจะพาคุณผู้ชมไปย้อนประวัติศาสตร์ที่มาของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นไทยจีนตั้งแต่อดีตปัจจุบันรวมทั้งความ